ทุกโคผมเครียดมากเลยดูตอนนี้เนี่ย ผมไม่มีรายได้เลยด้วยนี่ ผมเครียดด้วยลูกพี่ตอนนี้ผมเครียดมากเลยลูกพี่เขาบอกว่ารอไม่ต้องพูดไม่ชะดูพูดธรรมดานี่ผมก็อยากจะพูดธรรมดาอยู่แต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแล้วเนี่ยจะมีคอนเทนต์ด้วยผมไม่มีโคติดตามผมไม่มีโคสนับสนุนเหมือนลูกพี่เขานี่ ลูกพี่ตะเพียนลูกพี่สวายเคย บอกให้ผมทานเป็นตัวของตัวเองด้วยแต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่โอ้ทุกคนช่วยผมด้วยด้วย ผมก็มีแต่ลูกโคนั่นแหละมีลูกพี่ทุกคนเลยช่วยผมหน่อย ผมจะทานไงดีดูลูกพี่นี่ผมจะอยากจะทาคอนเทนต์นี่ลูกพี่สวาบอกเคยบอกให้ผมนี่ลูกพี่สวายเคยบอกให้ผมว่า ให้ผมรอทาไป ตัวของตัวเองดู มาทายังไงไม่รู้นี่ นี่ตั้งแต่ไม่มีลูกพี่สะเพียลูกพี่สวายลูกพี่โบ๊ะบ้านี่ ผมไม่มีรายได้เลยด้วยนี่ ผมอยากมีคอนเทนต์ด้วยอยากมีคอนเทนต์อยากมี ลูกพี่คอสนับสนุนนี่ แต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงด้วยผมอยากจะมีรายได้ด้วยลูกพี่นี่ตั้งแต่ผมไม่มีลูกพี่ตะเพียลูกพี่สวายแล้วก็ทีมงานโบ๊ะบ้านี่ผมไม่มีรายได้เลยด้วยนี่ ผมเครียดด้วยลูกพี่ตอนนี้ผมเครียดมากเลย ทุกโคผมเครียดมากเลยด้วยตอนนี้เนี่ย คือชอบผมนะมาสร้างรายได้แล้วด้วยแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะมีคอนเทนต์ด้วยผมไม่มีโคติดตามผมไม่มีโคสนับสนุนเหมือนลูกพี่เขานี่ ลูกพี่ตะเพียนลูกพี่สวายเคย บอกให้ผมทานเป็นตัวของตัวเองด้วยแต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่ไม่มีขายมันไม่มีคอนเทนต์ผมมันไม่ฮาด้วยลูกพี่โอ้ยผมเครียดนี่ผมไม่รู้จะทานไงนี่ นี่พวกพี่ๆขานี่ให้ผมนี่ เอ่ออย่าให้ผมเปตัวของตัวเองดูผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่ นี่ตั้งแต่ลูกพี่เขา ไม่ได้ตั้งแต่ผมไม่ได้เอาลูกพี่ขาลงในกู่ในช่องผมแล้วนี่ เงียบเลยนี่ผมไม่มีรายได้เลยด้วยทุกคน ทุกพี่ช่วยผมด้วยนี่ทุกคนทุกคนต้องช่วยผมนะ ผมถ้าเกิดผมไม่มีทุกคนนี่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่ ลูกพี่สวายนี่เคยบอกให้ผมนี่เป็นตัวของตัวเองด้วยลองเป็นตัวของตัวเองนี่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงด้วย ผมขี้ไม่ออกนี่ผมเครียดนะผมอยากมีรายได้เหมือนเมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี้มันยังมีรายได้ด้วยแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่ผมไม่ได้ลงลูกพี่ขานี่ผมไม่ได้มีรายได้เลยด้วยโอ้ทุกคนช่วยผมด้วยด้วย ผมก็มีแต่ลูกโคนี่แหละมีลูกพี่ทุกคนเลยช่วยผมหน่อย ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่จะจะพูดพูดไม่ชะนี่ผมก็เลยไม่อยากจะลูกพี่เขาบอกว่ารอไม่ต้องพูดไม่ชะดูพูดธรรมดานี่ผมก็อยากจะพูดธรรมดาอยู่แต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแล้วเนี่ย เพราะว่า ก็อยากสร้างรายได้แหละเออก็ติดจากพี่ๆเขามาตังแต่ไม่ได้เอาพี่ๆเขาลงในช่องรายได้ผมก็ไม่มีนะแต่ผมเครียดมากเลยตอนนี้ผมอยากมีรายได้ยังไงก็ต้องฝากทุกคนแหละฝากแฟนคลับพี่ๆเขาฝากแฟนฝากแฟนฝากแฟนคลับพี่ๆโบ๊ะบ้าฝากแฟนคลับลูกพี่สวายลูกพี่ตะเพียนนี่แหละเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันช่วยดูช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมก็อยากมีรายได้นั่นแหละครับผม เครียด